ขอให้ได้ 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 ขอให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลขนี้ไป เก้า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 นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสุ่มดู ถ้าได้นะ เฮ้ยทุกคนเวอร์ไปหรือเปล่า ผมสุ่มได้สองตัวเลยนะครับผมมาเป็นเซตเลยนะ Santa ที วี Man กับ Titan Princess Man นะครับผมโอ้ยยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลติดต่อเพจเพื่อรับรางวัลเลยนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ผมได้สิ่งนี้มาในราคาแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผมขอไปติดต่อเพจเพื่อรับรางวัลกันนะครับผมดูนะ ได้หรือไม่ได้นะครับ จะโดนบิดหรือไม่ เอาเหี้ยตุ้ม เฮ้ยทุกคนผมได้แล้วเฮ้ยโอ้โหไอสัตว์บ้า เดี๋ยวบ้า สวัสดีด้วยนะครับผม ซี พี ยู นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับ ผมอยู่ใน map ของ Toilet Tower Defense ในอีเวนต์ของ Christmas Event นะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์ล่าสุดในตอนนี้นะครับของ map นี้นะครับผมและอีเวนต์นี้นะครับอัปเดตมากมายนะครับผมเป็นอีเวนต์ของกับคริสต์มาสซึ่งผมเนี่ยเพิ่งเข้าเกมกลับมาเล่นนะครับ แล้วผมก็มี plan ที่จะอยากได้ตัวนี้นะครับผม Titan Princess Man ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Godly ด้วยนะค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับ ในกลุ่มตอนนี้ขายกันอยู่ที่ สองร้อย กว่าบาทนะครับผมซึ่งวันนี้ในเว็บของ CPU Farm เนี่ยได้อัปเดตมาแล้วนะครับ เป็นสต็อกของตัวทั้งหมดเลย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สองตัวนี้นะ เป็นแค่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีเอ่ออีกสองตัวนะครับ ที่เป็นตัวค่อนข้างจะแพงแล้วก็หายากนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสุ่มกันนะครับผมจะดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมซึ่งผมจะมาสุ่มโดยใช้งบแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผมเนื่องจากว่าผมจะมาใช้โค้ดฟรีนะครับผมทั้งหมดในของร้านนะครับ แล้วผมจะมาแจกโค้ดด้วยนะครับผมอ่าไปเข้าที่เว็บของเว็บ CPU Farm กันเลยนะครับผมเข้ามาที่เว็บนะครับผมทำยังไงต่อนะครับทำการสมัครก่อนเลยนะครับผมกดตรงนี้นะครับผมล็อกอินทับสมัครตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งเอ่อผมขอใช้ชื่อว่าเอ่อเอ่อ give me some เอ่อ give Santa แล้วก็กด I'm not a robot แล้วก็สมัครสมาชิกตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับผมกด save ไปเพราะชื่อมันยาว แต่ว่าถ้าใครจำได้ก็โอเคไปนะครับผม จากนั้นนะครับมาดูสินค้ากันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างสำหรับ map Toilet Tower ซึ่งวันนี้ผมขอสนใจแค่ map เดียวนะครับ แต่ map อื่นก็มีมากมายเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องสุ่มไอดีการันตีเจ็ดดาวไอดีผลตื่นการันตีได้รหัสไอตันผลช้าง วี สี่ tier สิบแล้วก็ all star all star ก็นั่นแหละกล่องสุ่มนั่นแหละครับ แล้วก็ Roblox Food แต่ว่าในเวนเจอร์ยังไม่ได้เพิ่มเข้ามานะครับ เดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีสุ่มตัวเนาะนะครับผมเร็วๆนี้รอเลยนะครับผม อ่า เห็นไหมนะครับ ตอนนี้ทางด้านของ CPU Farm ได้อัปเดตสินค้าใหม่มาทั้งหมด สี่ รายการนะครับผมก็คือ Titan เอ่อ Present Man ซึ่งเป็น Godly ที่ผมบอกไว้ว่าผมอยากได้ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีกล่องสุ่มสุดคุ้ม Santa ที วี Man นะครับ แล้วก็ ฟอร์ ดี เจ Speaker Man นะครับผม แล้วก็ Sinister เอ่อ Titan ที วี Man นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคา สี่ร้อย กว่าบาทในกลุ่มนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมเนี่ยเอ่อโอกาสค่อนข้างออกยากเนาะนะครับ ผมจะมาสุ่มมันนี้ก่อนเลยนะครับผม แต่ว่าหลักๆก็คือทุกอันเนี่ยนะครับ ถ้าได้ก็คือคุ้มหมดเลย เพราะมันราคาแค่ ห้า บาทกล่องสุ่มแค่ ห้า บาทเท่านั้นนะครับผม อ่า มาดูวิธีการได้รับศูนย์บาทกันนะครับผม ก็มาตรงเติมเงินก่อนเลยนะครับ ซึ่งผมจะใช้โค้ดทั้งหมดในในร้านนะครับ ใครที่อยากเอ่อสุ่มฟรีเนี่ยใส่ก็ใส่โค้ดตามผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยสุ่มด้วยโค้ดฟรีแล้วมันแบบไม่ได้อะไรเนี่ย ก็สามารถเติมเงินเพื่อไปสุ่มเพิ่มได้นะครับผม ซึ่งดวงของเราจะ stack stack ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อจะได้รับรางวัลแบบนี้นะครับผม อ่า อันดับแรกนะครับผมโค้ดแรก ซี พี ยู นะครับ โค้ดที่เป็น forever ตลอดกาลของร้านนี้นะครับ ได้รับ ห้า เครดิต ถึง สิบ เครดิตนะครับ ผมมีโอกาสได้ ห้า กับ สิบ นะ พี ดี Free โฟ เรียบร้อยรับรางวัลสำเร็จนะครับผมก็ได้มาแล้ว เอ้า โหดวงแย่นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าดวงดีเนี่ยก็ได้ ยี่สิบ แล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมซึ่งเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือกดผิดที่ผมว่าอยู่ว่าทำไมกดผิดนะครับ ก็คือเป็นซองอังเปา Hello Santa นะครับ ไม่ใช่ Hi Rio นะ เป็น Hello Santa แล้วก็เรียบร้อย เอ้า โอ้โห โคตรดวงแย่ เพราะว่ามันจะสุ่มตั้งแต่ขั้นต่ำห้าเครดิตถึง สิบห้า เออ สิบ แล้วก็ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ เครดิตนะครับผม โอเค ซึ่งผมจะใช้งบ สิบห้า point เนี่ยนะครับผม ซึ่งเป็นศูนย์บาทนะ ก็จะมาสุ่มกันนะครับผม อ่า ซึ่ง เอ่อ ผมคิดว่าผมอยากจะสุ่มเจ้าตัว ตัวไหนดี เอาเป็นตัว ตัว ตัว เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยราคา สี่ร้อย กว่าบาทในกลุ่ม ผมจะลองสุ่มดูนะ เผื่อได้ ถ้าตัวเนี้ยได้ผมคุ้มเผื่อผมไปขายแล้ว ผมไม่ใช้เด้อ อ่ะ ทำการซื้อเลยนะครับ มาสุ่มกัน จู โอเค ตุ้ม เดี๋ยวจะได้คุณแม่โอ้โห เสียเหลือสิบบาทนะครับ สิบบาทนี้ผมขอให้ได้ อะไรดี ผมไปบูชาพระแม่กาลีหรืออะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะ ผมจะสุ่มเบาๆก่อนสำหรับซานต้าทีวีเป็นตัวเงินนะตัวเนี้ยนะครับผม เป็นตัวเงินที่ดีพอสมควรสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ลองสุ่มดู ตุ้ม เฮ้ยทุกคน ผมได้นะครับผมสำหรับซานต้าทีวีแมนนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะเป็นตัวเงินที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม อ่า ผมได้ ตอนนี้ผมเหลือห้าเครดิตนะครับผม โอ้โห คุ้มมาก ตัวนี้อาจจะราคาถูก แต่ผมได้ฟรีไง มันก็คุ้มแล้วป่ะนะทุกคน อ่างั้นผมจะไปสุ่มต่ออีกห้าเครดิตนะครับผม อ่า มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ก็ตัวสุดท้ายที่ผมอยากได้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมนะครับผม อ่า ขอให้ได้ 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 ขอให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลขนี้ไป เก้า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 นะครับ โอเค ตื้อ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 ซื้อไปกัน อ่า ซื้อไม่ได้นะครับผม อ่า ทีนี้ผมจะ อันนี้คือคือมันเป็นการล็อกละ เอาว่าแบบเก้าเก้าเก้าได้แน่นอน อ่า ทีนี้ผมสุ่มดู ถ้าได้นะ คุ้มมาก ตุ้ม ได้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเวอร์ไปหรือเปล่า ผมสุ่มได้สองตัวเลยนะครับผมมาเป็นเซตเลยนะ Santa ที วี Man กับ Titan Princess Man นะครับผมโอ้ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลติดต่อเพจเพื่อรับรางวัลเลยนะครับผม โอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ผมได้สิ่งนี้มาในราคาแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะครับผมผมขอไปติดต่อเพจเพื่อรับรางวัลกันนะครับผม หลังจากผมติดต่อเพจไม่นานนะครับผมเขาก็คือเขาตอบไวมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ตอบยังยังแบบร้านยังไม่ตอบเนี่ยก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเขาอาจจะไม่ว่างเลยแบบนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปสแปมนะครับผมว่าถ้าสแปมเนี่ยแชทเราจะยิ่งถูกดันไปด้านล่างนะครับ ไม่ดิแชทมันยิ่งถูกดันไปด้านบนเออทีเนี้ยพอถูกดันไปด้านบนปุ๊บเขาจะอ่านมาจากด้านล่างก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมอืม ก็ผมเนี่ยติดต่อเพจนะครับ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณ โหตีตีสามจะตีสี่นะครับ คือเขาตอบไวมากๆเลยนะ สงสัยก็ยังไม่ได้นอนนะครับผมอ่า ซึ่งโอ้โหผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่รู้ดินะครับ แต่ว่าเห็นนะเข้าเกมล่าสุดก็เป็นอันนี้นะครับผมอ่า ซึ่งเขาเนี่ยจะให้ส่งรหัสเขาจะได้เอาตัวเอาตัวผมเนี่ยไปเทรดนะครับผมอ่า มาเปิดยุนโอ้โห โอ้โหกดมาจังเลยอ่ะกดดูนะ ได้หรือไม่ได้นะครับ จะโดนบิดหรือไม่ เอาเฮีย ตุ้ม เฮ้ยทุกคนผมได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์ บ้าเดี๋ยวบ้าโอ้โหโคตรไวไอ้เหี้ยได้มาแล้วโอ้โหทีนี้กูโอ้โหกูมีตัวฟรีสามตัวเลยโคตรคุ้มไอ้เหี้ย นี่ Upgrade Titan Cameraman ผมก็ได้ฟรี จากเว็บนี้ด้วย Titan Present Man ผมได้ฟรีจากเว็บนี้ Santa ที วี Man ผมได้ฟรีจากเว็บนี้โอ้โหสามตัวนี้ผมได้ฟรีมานะครับผม จากเว็บ CPU Farm นั่นเองนะครับผมใครสนใจเนี่ยนะครับ ก็ลิงก์เว็บใต้คลิปตรง description แล้วก็ตรงเป็นปักหมุดเลยนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ดสามโค้ดนี้นะครับผม ซี พี ยู แล้วก็ ที ที ดี Free โฟร์ นะครับแล้วอีกอ่ะก็คือ Hello Santa เป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผมสามารถใช้ได้จนหมดคริสต์มาสนี้เลยนะครับผมก็ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย Merry Christmas ทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและขอให้ซานต้าเนี่ยอวยพรทุกคนนะครับผมซึ่งผมเนี่ยจะเป็นซานต้าของทุกคนเองนะครับผม